สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ ข่าวดีสำหรับใครที่กำลังมองหาเสือหมอบ เริ่มต้นสักคันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวนี้คำว่าเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องใช้เกียร์น้อยอีกต่อไป เพราะว่า TW เจ็ดสามหก คันนี้ให้ถึง ยี่สิบสอง speed จะเป็นยังไงคอยติดตามชมครับ ครับผม Twitter TW เจ็ดสามหก เป็น Top Alu Series นะครับจาก Twitter เป็นหนึ่งในรุ่นรถที่ขายดีมากจาก Twitter นะครับผมมีประสบการณ์ขายรุ่นนี้มาแล้วหลาย generation เมื่อก่อนจะเป็น Solar แล้วก็ปีล่าสุดมาก็จะเป็น Caris นะครับผมราคามันจะค่อยถูกมาเรื่อยๆ แต่ว่ารอบนี้น่าสนใจมากครับ รอบรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ให้รถคันนี้มาเป็นรถเริ่มต้น แต่ว่าได้ถึง ยี่สิบสอง speed นะครับ ยี่สิบสอง speed เนี่ยก็มีหลาย ๆ ค่ายที่กำลังทำอยู่ตอนนี้สูงสุดของเขาก็แค่ ยี่สิบสอง speed นะ ไม่ว่าจะเป็น Shimano หรือว่า SRAM นะครับ ต่างค่ายเนี่ยก็ไปสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง speed และคันเนี้ยที่เป็นรถเริ่มต้นในราคาหมื่นต้น ๆ เนี่ยก็ได้ ยี่สิบสอง speed แล้วนะครับผมค่อนข้างคุ้มค่ามากเลย มาเรามาดูด้าน Product Detail กันดีกว่านะครับผมว่าตัวนี้ได้อะไรไปบ้างแล้วก็คุ้มไหมนะครับผมผมจะเริ่มตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดตามสไตล์ Palm Bicycle เลยนะครับ มาดูด้านยางกันครับ ยางตัวเนี้ยก็ได้เป็นของดีเลย มาดูสีสันกันก่อนสีสันตัวเนี้ย เขาเรียกว่าขอบแก้ว มันก็ถูกกลับมาใช้อีกครั้งครับ ก็หลาย ๆ ค่ายในโลกนะแบรนด์ใหญ่ ๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็นำยางขอบแก้ว ยางขอบสองสีแบบเนี้ยกลับมาใช้อีกรอบนะครับผมจากที่มันดูคลาสสิกสมัยเมื่อก่อน ก็กลับมากลายมาเป็นดูแบบ modern ของปีนี้นะครับ รุ่นนี้ก็เป็น Innova Pro นะรุ่น Smoothie ขนาดยางก็ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบห้า นะครับ ข้อดีของการใช้ยาง เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ซี ก็คือ ยี่สิบห้า ซี เนี่ยมันกว้างขึ้นมาอีกแล้ว มันสามารถปั่นได้นุ่มกว่าเดิม แล้วก็เกาะถนนมากกว่าเดิมนะครับ มันไม่ต่างกับ ยี่สิบสาม มากหรอก เพราะว่าแค่ สอง มิลเองนะที่กว้างออกมานะครับผม แต่ว่าให้ผลค่อนข้างต่างกันมาก ไม่หนืดอย่างที่คิดนะครับผม ยี่สิบห้า ก็เป็นยางที่ผมชอบแนะนำให้ลูกค้าใช้นะ ส่วนมากลูกค้าถ้าเข้ามาบอกจะมาเปลี่ยนยางสักทีหนึ่งผมก็จะบอกว่าใช้ ยี่สิบห้า นะครับผม ตัวนี้ได้ ยี่สิบห้า มาแล้ว แล้วก็ขอบหน้าจะเป็นขอบ slick นิดนึง แล้วก็จะเป็นขอบข้างๆเนี่ยก็จะมีตัวเกาะถนนให้นิดนึงนะครับผม ก็เป็นยางที่ดีได้ไปไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับผม ยางตัวนี้ใช้ได้เลย มาควบคู่กับชุดล้อนะครับจาก Retrospec ชุดล้อตัวนี้ก็จะเป็นชุดล้อแบบ Racing Style นะครับผม เพราะว่าตัวซี่มันเนี่ยตัว spoke ของมันเนี่ยเป็นซี่แบบซี่แบนและเพิ่มความ Aerodynamic ให้กับคุณ ช่วยตัดลมให้นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับ Bearing เป็นลูกปืน Bearing แล้วจำนวน หก Bearing แต่ว่าเป็น Seal Bearing นะครับผม กันน้ำได้ดีแล้วก็ลื่นด้วยด้านหน้า สอง ด้านหลัง สี่ นะครับ ล้อตัวนี้ก็ได้ขอบที่เป็นขอบที่ใช้ง่ายนะครับผมไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันละ เพราะว่ามันได้ขอบกว้างถึง สามสิบแปด ขอบ สามสิบแปด เนี่ยมันสามารถใช้ได้ทุกสารพัดประโยชน์เลย ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาที่ไม่หนักมากจนเกินไปนะครับ หรือว่าจะเป็นทางราบที่ช่วยเหวี่ยง แล้วก็ตัดลมไปได้ข้างหน้านะครับผม สามสิบแปด นี่ก็โอเค perfect ละล้อตัวนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมาแล้วนะครับผมมาดูความลื่นจากล้อด้านหน้ากันนะ เห็นไหมสะกิดเพียงเล็กน้อยครับมันก็ไปของมันเรื่อยๆนะ แล้วก็มาฟังเสียงโม่จากด้านหลังบ้างนะครับผมเสียงโม่ด้านหลังก็ อันนี้ผมถ่าย outdoor นะไม่ได้ถ่าย indoor นะครับอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็เสียงมันก็ค่อนข้างใช้ได้ออกไปทางกึ่งเงียบๆนิดหน่อยนะครับผมไม่ได้รบกวนใครมากแต่ว่าลื่นไหลแน่นอนนะตัวนี้ค่อนข้างลื่นเลยนะครับผมสะกิดเพียงเล็กน้อยแค่นั้นใช้ได้ครับชุดล้อตัวนี้ถ้าขายแยกออกมาชุดล้อ Retrospec สภาพประมาณนี้ก็ต้องมี สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน แล้วนะต่อมาด้าน groupset ครับ groupset ภูมิใจเสนอมากเลยเพราะว่า groupset ตัวเนี้ยไม่ได้ใช้แค่ สิบหก speed ต่อไปแล้ว groupset ตัวนี้มีถึง ยี่สิบสอง speed ยี่สิบสอง speed เป็นยังไงก็สามารถหารอบขาที่ละเอียดได้มากขึ้นนะครับผมบางครั้งถ้าเราปั่นเกียร์ที่มีน้อยเนี่ยเราจะ ต้องการอีกนิดนึงสมมติว่าเรากำลังปั่นนะเอ๊ะถ้ามันเบากว่านี้นิดนึงก็ยังดีปุ๊บ ปรับให้มันเบาปุ๊บก็กลายเป็นเบาเกินไปเพราะฉะนั้นรอบขาของ ยี่สิบสอง ก็จะละเอียดกว่านะครับผมแบรนด์ใหญ่ๆระดับโลกตอนนี้สูงสุดก็ ยี่สิบสอง speed แบบตัวนี้นะครับตัวนี้ที่ได้ไปก็เป็น Retrospec นะก็จะเป็น ยี่สิบสอง speed อย่างแรกเลยที่อยากให้ดูกันก็คือตัว shifter นะครับผม shifter ออกแบบมาการใช้งานคล้ายๆตัว SRAM แต่ SRAM จะมี สอง ติ่งใช่ไหมครับ ตัวนี้จะมีติ่งเดียว ทุกอย่าง control ได้ตัว lever ตัวเดียวนะครับผมก็เบรก ตบเกียร์นะครับผม ตบเกียร์ขึ้นแล้วเอาเกียร์ลงนะก็จะใช้เพียงนิ้วเดียวนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูด้าน Product Detail เจาะลึกด้านชุดเกียร์ผมมีอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็สามารถดูได้ด้านบนเลยนะผมมีคลิป detail ให้นะครับผมเจาะลึกเกียร์ Retrospec นะครับผม ก็ตัวนี้ shifter เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกอย่างใช้ได้มือเดียวนะง่ายครับผมค่อนข้างนิ่มเลยนิ้วเดียวทำได้ทุกอย่างนะมาดูด้านจานกันดีกว่านะครับผมจานด้านนี้ก็ได้เป็นกะโหลก กลวงละ สมัยเมื่อก่อนนะถ้ารถเสือหมอบราคาเริ่มต้นที่ประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาทนะ เต็มที่ก็ได้แค่กะโหลกเหลี่ยมใช่ไหมครับ ตัวเนี้ย Twitter จัดเต็มให้กะโหลกกลวงมาให้แล้วนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนกะโหลกได้เล่นเซรามิกอะไรได้นะเราสามารถแต่งได้ง่ายๆเลยนะครับผมกะโหลกกลวงตัวเนี้ย เจ๋งมากเลย แล้วก็ตัว ขนาดจานก็มีขนาดจานอยู่ที่ ห้าสิบ สามสิบสี่ ครับหรือว่า compact นะขาจานก็เป็นขาจานอลูมิเนียมนะครับขนาดยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สับจานหน้าก็เป็นของ Retrospec นะครับผมทำงานควบคู่กันก็สามารถทำงานได้ดีเลยนะ ต่อมานะครับด้านตีนผีหลังตีนผีหลังจะเป็นไฮไลท์ของชุดเกียร์ชุดนี้เลย เพราะว่า Retrospec เขาจัดมาให้เต็มมากเลย ไม่ว่าจะเป็น cage ที่เป็น cage คาร์บอนไฟเบอร์นะครับผมด้านด้านนอกเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วทำให้ดูดีดูหรูหราเลย ปั่นไปที่ไหนคนก็จะบอกเฮ้ยคนนี้ใช้ตีนผีแต่งเลย แต่จริงๆไม่ใช่ตีนผีแต่งนะครับผมตีนผีตัวนี้ตัว cage ของมันตัวนี้ได้คาร์บอนไฟเบอร์ไปเลย ลักษณะของ cage ตัวนี้ก็จะเป็น ขายาวนะครับผมถ้าเทียบกับ Shimano ก็จะเป็นพวก หนึ่งศูนย์ห้า หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเขียนตรง cage ว่า จี เอส คืออ่าคือขามันจะยาวนะครับผมไอ้ จี เอส เนี่ยตามมาตรฐานของ Shimano มันใส่ได้ถึง สิบเอ็ด สามสิบสี่ ฟันใช่ไหมครับ ตัวเนี้ยก็เป็นขายาวเช่นกัน ถ้า modify จริงๆ ก็สามารถใส่ สิบเอ็ด speed สามสิบสี่ ได้ครับ ค่อนข้างแน่นอนนะ แต่ว่าไม่ต้องแต่งไปแล้ว เพราะว่า Retrospec ตัวเนี้ยจัดเต็มมาให้ เฟืองที่ได้ไปตัวเนี้ยได้ไป สิบเอ็ด สามสิบสอง แล้วนะครับผมก็ถือว่าใหญ่มากสำหรับใครที่ต้องการปั่นจักรยานทางเรียบก็ได้ หรือว่าอยากจะไปขึ้นเขาพักผ่อนบนเขาก็สามารถใช้แค่ สิบเอ็ด สามสิบสอง ตรงนี้ได้เลยนะครับผมค่อนข้างให้มาครบนะคันนี้ ต่อมานะครับผมด้านเบรกด้านเบรกตัวนี้ก็จะได้เบรกของ Retrospec เราเห็นหน้าเห็นตากันนานแล้ว เพราะว่าเขาก็มีประสบการณ์ในการทำเบรก Retrospec มานานแล้วนะครับผมการเบรกหมอบตัวเนี้ย ลักษณะการบีบนะครับผมดูนะผมใช้แค่นิ้วเดียวในการบีบ พอบีบไปแล้วปุ๊บเฮ้ยง่ายนะ แล้วก็พอมันถึงแล้วนะ พอมันบีบแล้วนะ มันแข็งครับ มันไปต่อไม่ได้นะ ก็คือเบรกอะใช้แรงน้อยมากเลยในการบีบนะครับผมเข้าคู่ของ Retrospec ได้อย่างดีเลยตัวนี้ ต่อมาครับด้านเฟรมเฟรมตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยเลย Twitter ไฮไลท์ของเขาคือเขาใส่ใจในการทำเฟรมนะครับผมถ้าเทียบกับหลาย ๆ แบรนด์อ่ะคุณจะได้อลูมิเนียมอ่าอลูมิเนียมเขาก็เรียกว่าท็อปอลูเหมือนกัน อันนี้ก็เขียนไว้ว่า Top Series อลูมิเนียมเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอลูมิเนียมของ Twitter ตัวเนี้ยลบรอยเชื่อมให้แล้ว ดูไกลๆนะครับผมอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่ามันคืออลูมิเนียมนะเพราะว่ามันออกมาคล้ายๆแบบคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนออกจากบล็อกมาเพราะว่ามันไม่มีรอยเชื่อมเลย เก็บงานได้สวยมากนะครับผมแล้วก็เกล็ดที่ผมเห็นตรงเนี้ยตรงนี้เป็นสีดำฟ้า เกล็ดของสีตรงนี้ก็เป็นสีแบบกากเพชรนะครับผม bling bling ออกมาดูใกล้ๆออกมาก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็สีตรงเนี้ยที่คุณเห็นไหมสีตรงสีเงินตรงเนี้ยมันเป็นสีใหม่ของ Twitter ที่ปั่นตอนกลางคืนน่ะแล้วก็มีไฟหน้ารถส่องนะครับผมมันจะสะท้อนแสงออกมาค่อนข้างปลอดภัยเลยนะ แล้วก็ดูดีมีเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผม Twitter ตัวเนี้ยด้านหน้าตรงเนี้ยก็ได้ตะเกียบที่เป็นคาร์บอนแล้วนะครับผมข้อดีของตะเกียบคาร์บอนก็คือมันช่วยลดแรงสะเทือนที่ได้มาจากบนท้องถนนนะก่อนที่จะขึ้นข้อมือคุณนะครับคาร์บอนไฟเบอร์ก็ค่อนข้างช่วยตรงนี้ได้ คุณเคยสังเกตไหมบางครั้งถ้าคุณปั่นรถที่ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่แล้วก็มือคุณจะชา หนึ่งก็คือการวัดของคุณองศาของคุณเนี่ยอาจจะผิดนะครับผมสองก็คือ การสั่นสะเทือนจากบนท้องถนนนะเส้นถนนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยซับลงไปจากตะเกียบที่เป็นคาร์บอนนะครับผมเขาก็เลยชอบให้ตะเกียบที่เป็นคาร์บอนมาและอีกอย่างครับสังเกตดูนะครับผมตรงเนี้ยเป็นเฟรมซ่อนสายก็คือจาก shifter มานะผมจับตรงนี้นะไม่มีเลยครับไม่มีสายเลยทุกอย่างซ่อนเข้าไปในแฮนด์ยังไม่พอออกจากแฮนด์มาแล้วปุ๊บเข้าข้างหน้าแล้วก็ออกอีกทีก็ออกข้างหลังเลยครับผมใต้นี้ไม่มีสายเลยสักเส้นนะบนข้างล่างนี้ก็ไม่มีสายเลยสักเส้นนะครับผมเป็นเฟรมอลูซ่อนสายให้แล้วคุ้มมากเลยเนาะต่อมาด้านหลักอานนะครับผมหลักอานตัวนี้ก็ให้หลักอานอลูมิเนียมมาแล้วพร้อมกับตัวปลดเร็วนะสามารถปลดได้เร็วๆด้วยตัวเองนะครับผมนิ้วเดียวก็ทำได้อ่ะคุณพ่อปั่นสูงขนาดนี้อ่ะคุณแม่จะยืมไปปั่นด้วยอ่ะก็ลงมานิดนึงคุณลูกอยากปั่นด้วยเอาลงสุดเลยแล้วก็ปั่น ได้หมดเลยนะครับผมสามารถ adjust ง่ายๆได้ด้วยมือของตัวเองนะครับผมเพียงนิ้วเดียว ตัวเนี้ยก็มาพร้อมกับอานที่เป็นเจลแล้วนะครับผมค่อนข้างนิ่มนั่งสบายเลย มาดูด้าน control กันบ้างครับ control ตัวนี้ก็ได้ stem จาก Twitter ไปนะครับผมขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตร นะครับมาดูด้านตรงซางที่เหลือบ้างนะครับผมซางตรงนี้ก็ให้มาเผื่อให้มาเยอะนะก็มีตรงนี้ที่ผมเห็นนะครับผมก็มีไอ้แหวนตรงเนี้ยสิบมิลอีกสามวงหนึ่ง สอง สามนะครับผมก็สามารถเล่นตรงนี้ได้อีกตรงมีครับอีกนิดนึงตรงนี้ก็สามารถขึ้นลงได้อีกเยอะนะครับผมก็สามารถ fitting แล้วก็ตัดลงไปได้เขาทำมาเผื่อนะด้านแฮนด์ตัวนี้เป็นแฮนด์อลูมิเนียมจาก Twitter นะครับผมข้อดีของแฮนด์ตัวนี้คือแฮนด์มันเป็นแฮนด์เก็บสายสายทุกอย่างเข้าไปอยู่ข้างใต้หมดนะครับผมถ้าเราจับตรงนี้กำลังขึ้นเขาตรงนี้เราก็จะไม่รู้สึกถึงสายที่มันเกะกะอยู่ใต้นิ้วเลยนะ โอเคครับเข้าสู่สองคำถามสำคัญนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็น้ำหนักชั่งจริงมันเท่าไหร่นะเรามาคุยถึงด้านราคากันดีกว่าครับผม Twitter เจ็ดสามหก ตัวเนี้ยก็ยังรักลูกค้ายังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมเมื่อก่อนได้แค่ Caris แต่ Caris ไม่เต็มนะ Caris แค่ shifter สับจานตีนผีนะสามชิ้นนั่นเฉยๆอะแต่อย่างอื่นก็ยังเป็น Retrospec อยู่ให้ราคามาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทแต่ว่าปีนี้ได้ถึง ยี่สิบสอง speed เปลี่ยนชุดเกียร์ใหม่สีใหม่สวยกว่าเดิมนะครับผมได้ยางที่ดีด้วยแต่ว่าให้ราคามาแค่เท่าเดิมราคาเท่าเดิมครับเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมคุ้มมากเลยใครกำลังมองหาอยู่อยากจะเริ่มปั่นหมอบสักคันหนึ่งคันนี้เป็นตอบโจทย์ที่ดีนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างประหยัดมากด้วยได้ของดีด้วยด้านไซส์ก็มีหลายไซส์ให้เลือกนะครับผมตัวนี้ก็เป็นไซส์ สี่สิบห้า นะมี สี่สิบห้า สี่สิบแปด นะแล้วก็มีอีกหลายๆไซส์ครับผมก็ลองถามหากันดูได้นะครับผมว่าผมมีหรือเปล่านะส่วนด้านสีก็มีให้เลือกอีกหลายสีนะครับผมตามนี้ โอเคครับ เราไปชั่งจริงกันดีกว่าว่าน้ำหนักจริงๆมันเท่าไหร่ โอเคครับ เรามาชั่งจริงกันนะครับผม TW เจ็ดสามหก ไซส์นี้เป็นไซส์เล็กสุดนะครับผมไซส์ สี่สิบห้า ชั่งพร้อมบันไดนะ น้ำหนัก เก้า โลกว่าเองครับผม น้ำหนักที่ชั่งได้คือ เก้าจุดแปดเก้า โลเองนะครับผม ก็ถือว่า เบานะสำหรับรถเริ่มต้นแบบนี้นะครับผมใช้ได้เลยนะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอฝาก Twitter TW เจ็ดสามหก รุ่นใหม่ล่าสุด สองศูนย์สองหนึ่ง อาร์ เอส ไว้อีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมคุ้มค่ามากเลยตัวนี้สินค้าผมพอมีครับ ถ้าอยากได้ก็ติดต่อกันใน ไลน์ ได้ครับผมเพียงเมมเบอร์นะครับผมเมมเบอร์ที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันจะ pop up ขึ้นมาเองแล้วสามารถถามได้ใน ไลน์ นะครับผมหรือว่าใครที่สะดวกสั่งใน Shopee ก็สามารถสั่งได้ใน Shopee ได้เลยนะครับผมตามลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์อันแรกนะครับผมสามารถคลิกสั่งซื้อได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ดูจนจบครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผม ส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆด้านจักรยานนะครับผม แล้วก็สินค้าอะไรมาใหม่จักรยานดีๆ ในราคาประหยัดผมจะหามารีวิวให้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ